เฮ้ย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  โอ้ย โอ้
กูบอกมึงแล้วใช่ไหม ว่าอย่ามารับกูที่นี่ กูอาย อายที่มีแฟนจนๆแบบมึง ดูสภาพตัวเองสิ เฮ้ย สกปรก
เอิญใจเย็นๆก่อนนะ พอดีวินเห็นว่าฝนมันใกล้จะตกแล้วอะ วินเป็นห่วงเอิญ พอวินเลิกงานปุ๊บวินก็รีบมาหาเอิญเลย
ฝนตก ฝนตกแล้วมึงมีปัญญาซื้อรถยนต์มารับกูไหมฮะ มึงขับแค่มอไซค์กระจอกกระจอก กูก็เปียกฝนอยู่ดี
อ๋อ วินมีเสื้อกันฝน เอิญไม่ต้องห่วงนะ วินว่า เรารีบไปกันเถอะ ถ้าฝนตกหนักขึ้นมาขับรถมันจะอันตราย
อันตราย กูว่าไม่มีเงินอันตรายกว่าอีก สิ่งที่สำคัญที่สุดในโลกใบเนี้ย ก็คือเงิน มึงรีบใส่หัวไปได้ละ เดี๋ยวคนอื่นเขามาเห็นกูอายเขา เฮ้ย
เอิญไม่เห็นต้องอายเลย ถึงวินจะจนแต่วินก็รักเอิญด้วยความจริงใจนะ
เงินต่างหาก ที่เป็นทุกสิ่งทุกอย่าง ซึ่งวิน ไม่มีปัญญามีมันไง เราเลิกกันเถอะ
เอิญ วินขอร้อง เอิญอย่าทิ้งวินไปเลยนะ วินสัญญา ว่าวินจะตั้งใจทำงานหาเงิน ให้เอิญมีความสุขให้ได้
ปล่อย
เอิญ เอิญครับ เออ เออ
ฮัลโหลครับที่รัก ครับ ผมกำลังจะกลับแล้วครับ ได้ครับ
คุณนัทจะกลับบ้านแล้วเหรอคะ
ใช่ครับ ผมกำลังจะกลับบ้าน คุณก็ควรรีบกลับแล้วนะครับ เหมือนว่าฝนจะตกแล้วนะ
คุณนัทช่วยไปส่งเอิญที่บ้านหน่อยได้ไหมคะ พอดีแบตโทรศัพท์ของเอิญหมด เอิญก็เลยเรียกรถกลับไม่ได้ อ๋อ แล้ว ก๊อกน้ำที่บ้านของเอิญก็เสีย เอิญอยากให้ คุณนัทไปช่วยเอิญซ่อมหน่อยอะค่ะ
ได้สิครับ ที่รักครับ เย็นนี้ผมกลับบ้านดึกหน่อยนะครับ ผมมีธุระด่วนต้องไปทำ ไป ขึ้นรถกันเถอะ ถึงละ
คุณนัทคะแต่นี่ ไม่ใช่บ้านของเอิญนะคะ
ผมว่าที่นี่เหมาะกับคุณ มากกว่าที่บ้านคุณซะอีก มาครับ นี่สิ ถึงจะเหมาะกับคุณมากที่สุด ผู้หญิงขยะอย่างคุณก็ต้องอยู่คู่กับกองขยะแบบนี้แหละ อ๋อ ผมขอเตือนสติคุณอยู่เรื่องหนึ่งนะ ความรักมันไม่ได้วัดกันที่เงินเสมอไปหรอกนะ จำไว้
เป็นบ้าหรือไงฮะ เฮ้ยอะไรของมันวะเหม็นก็เหม็นเนี่ย